หนาวแทบแย่ โอ้ย แนวแก้ไอก็เบิด ผู้ใดมีเอามาแก้นะ <laughs> แก้นะ แก้เพื่อความเฮียก็เท่านั้นนะจะบอก อุ้ย หนาว วันนี้ผู้บ่าว สวัสดีก่อนนะครับเนาะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับเนาะ โอ้ย ใหม่ๆ นะ กราบสวัสดีสุภาพบุรุษหน้าตาดี คือผมเนี่ย กราบสวัสดีสุภาพสตรีหน้าตาสวยสวยทุกคนเลยนะ กราบสวัสดีสตรีที่แอบมีควย <laughs> ไปพลาดซะนะ เตะแม่งทิ้งความเฮงซวยกว่าจะถึงปีใหม่นี้นะครับนะ โอ้ โชคดี โชคดี มีชัยทุกคนครับนะ บ้า หนาวแทบแย่ แนวแก้เอเบิร์ดครับผม ดูแลสุขภาพจิต ดูแลสุขภาพใจด้วยนะทุกคน หนาวแล้ว หนาวแล้ว เป็นห่วงเป็นใยจากไทลินอล โอ้ ไม่ใช่ดิ จากผมนี่แหละครับเนาะ โอ้ย น้ำตาจะไหล วันนี้ผู้บ่าวจะมานี่ครับ มาย่างปลานี่ครับ ถ้าชอบปลาช่อนน้ำมีเกล็ดมาตรงนี้ นี่ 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 แต่ถ้าชอบปลาช่อนน้ำไม่มีเกล็ดตัวใหญ่มีไข่สองใบด้วย มาตรงนี้ <laughs> หาไม่นะ โอเคนะครับ วันนี้ผู้บ่าวจะมาย่างปลาให้กิน นี่แหละครับ ทำไมถึงเรียกผู้บ่าว เพราะว่าผมสุด โอ้ ไม่ใช่ โสด <laughs> ข้อดีไม่มีเมีย ข้อเสียแม่งไม่ค่อยจะมีตังค์เหมือนเดิม น้ำตาจะไหลหลั่ง นี่ครับนะ ดูแลสุขภาพจิต ดูแลสุขภาพใจด้วย เป็นห่วงเป็นใยนะครับนะ ปะโถ ขนาดผมไม่ใช่ประกันชีวิตนะ ผมยังเป็นห่วงเป็นใยทุกคนขนาดนี้ คิดดูแล้วกันนะ ว่าหาไข่มันจะสิไปฮักหมาน้อยน่ารักที่ไหนเย้ โอเคนะครับ อันนี้จะเป็นปลาช่อนครับ นี่แหละ ปลาช่อนแตด โอ้ ไม่ใช่ ปลาแตดพะนะ โอ้ ปลาช่อนแดดเดียวแตดพะนะ โอ้ ขออนุญาตหยาบโลนนะครับเนาะ นี่มันจะย่างจะแซ่บนะครับ ไอ้รู้นะ คิดอะไรอยู่ อย่าจ้องครับ อย่าจ้อง เดี๋ยวท้องไม่รู้ตัวนะน้อง มึงก็หำกันไหม โอ้ สาวน้อย เดี๋ยวจะย่างปลาครับเนี่ย ปลาเถอะ หนาวแทบแย่ครับ วันนี้ขอมาอยู่ เขาเรียกอาณาบริเวณหรืออาณาจักรผมเองครับ นั่นแหละ ออมสินหนูนาฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดในโลก โลก โลก ปะโถ แต่สีเสียบ <laughs> ดูแลสุขภาพจิต ดูแลสุขภาพใจนะครับ เป็นห่วงเป็นใยจากผู้ชายคนนี้ น้ำตาจะไหลหลากทั่วแบบ นี่ครับ ข้าวใหม่ปลามัน ไม่ใช่ดิ ฤดูเกี่ยวข้าวแล้ว โอ้ ก็ดูแลสุขภาพจิต ดูแลสุขภาพใจที่ผมบอกนะครับ ช่วงนี้ไปท่งไปทา ไปดงไปป่า ย้ำนักย้ำหนา เลปโตสไปโรซิสหรือโรคฉี่หนู <laughs> โอ้ แม่นโรคฉี่หนูครับ ต้องใส่รองเท้าบูทนะทุกคนนะ มันฆ่าชีวิตคนไทยไปหลายต่อหลายล้านคนแล้วนะ โรคฉี่หนูเนี่ย โอ้ บ่แม่นโรคฉี่หนูนี่ โอ้ เนาะ เลปโตสไปโรซิสครับเนาะ โอ้ รักษาด้วยนะครับ ใส่รองเท้าบูทไปได้ ไปได้อะไร แต่ผม ช่วงนี้เขาบอกหอมแพงครับเนาะ แต่ผมนี่จุ๊บฟรี น้ำตาจะไหล โอเคนะครับเนาะ โอ้ อันนี้จะเป็น โอ้ นี่เอาแบบชีวิตแบบบ้านๆ นะครับ ไม่ติดหรู ไม่ติดรวย ติดหี ไม่ติดคนสวยอย่างเดียวที่ผมบอกนะครับเนาะ นี่ละวิถีชีวิตบ้านๆ ของเราก็จะประมาณนี้ โอ้ย หนาวแทบแย่ <laughs> อย่างที่ผมบอกครับนะ คนที่เจ้าแค่มันมักแก้คืออ้ายบ่ ตาสิไหล โอเคนะ มา อันนี้ผมปรุง ขออนุญาตครับเนาะ ให้อ้ายถาม ไอ้เอนี่ถามคักๆ แน่เนาะ คนที่เจ้าแค่มันมักแก้คือไอ้เอบ่ มาสูนเถอะเนาะ โย โย ขอโทษ รักนะทุกคน เป็นห่วงเป็นใยครับ วันนี้มีของมาฝากนะครับ ขอล้วงแล้วนะ ล้วงแล้วนะ ก่อนนะ ก่อนนะ เม้นใต้คลิป ใครอยากว่า โอ้ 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 ตัวใหญ่สุดเลย โอ้ อันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นหำ <laughs> หนึ่ง สอง รักทุกคนครับ บาท อันนี้จะเป็นแกงบวบนะครับเนี่ย โอ้ ไม่ใช่ปลาช่อนครับ โอ้ มันสาวน้อย ขนาดสาเหตุเมื่อกี้เป็นแต่สีแสบบางเราเนาะ มันจำไม่จากว่าเนาะ ขอชิมครับ ได้อยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่ อันนี้จะเป็นปลาช่อนนะ ปลาช่อนแดดเดียว มันสาวน้อย เดี๋ยวไฟต์หน้าครับ ไฟต์หน้าเราจะไปขุดอีปูลงยูทูบด้วยกัน ลงช่องนะครับ ติดตามแล้วก็ติดใจเขาด้วยนะ เขาขยันจริงๆ เลยนะ อย่างที่ผมบอกหลายคนทำ เพราะว่าขยันทำงานนี่ โอ้ ทำอะไรยังไง ดีดหรือเปล่า ไม่ต้องคอยสิเดดแตดไม่เอาละ เขาเรียกว่าคนขยัน รู้เรื่องเนี่ยนะ สาวน้อย เดี๋ยวขุดอีปูละ ขุดอีปูนาครับเนาะ ลงช่องดีกว่านะ เห็นอย่างนี้ทำได้ทุกอย่างนะครับ เห็นดูไฮโซอย่างนี้ ไม่รู้ไม่ได้ไฮโซป่ะนะ <laughs> ทำได้ทุกอย่างนะครับนะ ขายได้ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ ไม่ขายอย่างเดียว ขายบริการทางเพศครับ ไม่ขายเด็ดขาด ฟรีครับผม มีแฮงนำกัน <laughs> ถ้าไม่แซ่บ คุณคือคนป่วย บอกคำเดียว เนาะ คนที่เจ้าแค่มันมีแนวแก้ให้เจ้าคือข่อยบ่ โอ้ นิสัย <laughs> แก้เพื่อความมีแฮงก็เท่านั้นนะ จะบอกให้ เค็มแบบ ไก่บ่บ่ เค็ม นี่เขาเรียกว่าเค็มจนหล่อ ผมว่าแล้ว ผมว่าแล้ว ขนาดผมใส่แว่นตานี่ ความอร่อยมันเตะตาผมแล้ว ผมรีบเปิดอันลาดดีกว่า ความฮักที่ในคนตาบอด แตนตอดที่ผมตาตุบ สวัสดีผีเลียหีเลียหัวครับผม